บาส ปอป้อ เชือดคู่เจ้าถิ่นตัดเชือกชนจีนศึก korea open บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรี แต้รัตนชัยเฉือนเอาชนะคู่เจ้าถิ่นไปอย่างสุดมันผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 รายการ korea open ที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม บาส ปอป้อคู่ผสมมืออันดับ 3 ของโลกและมือวางอันดับ 2 ของรายการซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของไทยที่เหลืออยู่ในรายการนี้ลงสนามรอบก่อนรองชนะเลิศเจอกับโซเซืองแจแชยูจุงมืออันดับ 5 ของโลกและมือวางอันดับ 6 จากเกาหลีใต้ สถิติที่พบกันมา 13 ครั้งบาส ปอป้อชนะ 8 แพ้ 5 โดยในปีนี้ที่พบกันมา 2 ครั้งต้องเล่นกันถึง 3 เกมและผลัดกันแพ้ชนะคนละครั้ง เปิดมาในเกมแรกทั้งสองคู่ทำแต้มเบียดกันมาตลอดก่อนที่คู่เจ้าถิ่นจะเฉือนชนะไปก่อน 21-18 ในเกม 2 บาส ปอป้อได้โอกาสบุกมากขึ้นและบาสใช้พลังตบที่หนักหน่วงเอาชนะไปบ้าง 21-14 เสมอกัน 1-1 เกมต้องตัดสินกันในเกมที่ 3 ซึ่งคู่นักตบพลางโสมทำแต้มนำมาตั้งแต่ต้นเกมก่อนที่คู่ของไทยจะทำแต้มแซงในช่วงท้ายเกมเอาชนะไปอย่างสุดระทึก 21-19 ทำให้บาสกับปอป้อชนะไปในที่สุด 2-1 เกม 18 21 21-14 21-19 ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 8 นาที รอบรองชนะเลิศบาส ปอป้อจะเข้าไปพบกับเฟิงหยานเจ๋อหวงตงปิงมือวางและมืออันดับ 4 ของโลกจากจีนซึ่งสถิติที่พบกันมา 4 ครั้งบาส ปอป้อชนะ 1 แพ้ 3